สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการออกแบบสติกเกอร์ให้กับแผ่นเซิร์ฟสเก็ตของเรานะครับ เครื่องมือที่เราจะนำมาใช้งานในการออกแบบสติกเกอร์นะครับ เราก็จะใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ แล้วที่เราจะใช้ก็คือโปรแกรม Adobe Photoshop นะครับ ก็เปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมานะครับ อันนี้คือรูปภาพตัวอย่างนะครับที่จะนำมาใช้ประกอบการอธิบายนะครับวิธีการทำนะครับ ซึ่งอันนี้ภาพผมเปิดขึ้นมานะครับ อาจจะยังไม่ถึงขั้นตอนการทำนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เราไปดูแผ่นเซิร์ฟสเก็ตของเราก่อนนะครับ ที่เราจะทำสติกเกอร์ใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ เรามาวัดก่อนครับว่าแผ่นของเราเนี่ยนะครับมันมีขนาดเท่าไหร่นะครับอย่างแผ่นภาพตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างแผ่นนี้นะครับ มีความกว้างนะครับในส่วนที่กว้างที่สุดนะครับ ก็คือ ยี่สิบหก เซนนะครับถ้าใครไปวัดด้านหางเนี่ยคือใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนเล็กที่สุดนะครับ เพราะนั้นหาวัดจุดที่มันใหญ่ที่สุดนะครับ ก็คือกว้างที่สุดครับ ในที่นี้ก็จะเป็นนะความกว้างที่ ยี่สิบหก เซนครับนะตัวนี้ ยี่สิบหก เซนนะครับ ความกว้างหมด ยี่สิบหก เซนนะครับ ต่อไปดูดูความยาวครับ ความยาวของแผ่นนะครับ เราจะวัดตั้งแต่นะครับ ตั้งแต่นะครับ หัวแผ่นนะครับยันปลายแผ่นนะครับ ซึ่งแผ่นใครถ้ามีขนาดที่มีปลายหางที่โค้งนะครับ ก็ต้องวัดส่วนที่ยาวที่สุดนะครับ ในที่นี้นะครับตามรูปแบบเนี่ยก็คือ แปดสิบสาม เซนติเมตรนะครับ ได้ แปดสิบสาม เซนติเมตรนะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเรารู้ขนาดของแผ่นเราแล้วนะครับ เราก็มากำหนดนะครับกำหนดความกว้างความยาวในการออกแบบนะครับ แผ่นสติกเกอร์เซิร์ฟสเก็ตของเรานะครับ โดยนะครับเราจะบวกนะครับทั้งสองด้านเนี่ยนะครับเพิ่มนะด้านละห้าเซนติเมตรครับอ่าด้านกว้างนะเราก็จะบวกอีก ห้าเซนติเมตรครับเป็น สามสิบเอ็ด เซนนะครับ ส่วนด้านยาวนะครับเราจะบวกอีกห้าเซนเหมือนกันนะครับเป็น แปดสิบแปด เซนติเมตรนะครับเมื่อเราได้ขนาดแล้วนะครับ พร้อมแล้วเราก็ไปออกแบบสติกเกอร์กันเลยครับ เราก็จะทำการนะครับ new นะครับไปไฟล์แล้วเลือก new นะครับ แล้วก็กำหนดขนาดนะตามที่เรากำหนดไว้นะโดยเราจะเลือกพิกเซลนะครับเป็น เซนติเมตรนะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะเราต้องการ ความกว้างเนี่ยนะครับ เท่าไหร่นะ ความกว้างสามสิบเอ็ดเซนใส่สามสิบเอ็ด สูงแปดสิบ แปดสิบสี่ใช่ไหมแปดสิบแปดสูงแปดสิบแปดครับ นะ resolution สามร้อยนะครับกด create ครับ เราก็จะได้นะครับ ขนาดนะเซิร์ฟสเก็ตที่เรา จะออกแบบลงไปนะครับเพื่อทำเป็นสติ๊กเกอร์แปะ แผ่นเซิร์ฟสเก็ตเรานะครับ เมื่อได้ขนาดมาแล้วนะครับเราก็ ทำการนะครับเนี่ยใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ เครื่องมือ move เนี่ยนะครับ move tool นะครับ ทำการกำหนดนะครับ จุดกึ่งกลางของแผ่นนะครับ เราก็ลากมาเลยครับ อ่านะครับเป็นเราก็กะเอาครับว่าตรงไหนตรงกลางถ้าถ้าตรงไหนมันมันใกล้จุดกลางเนี่ยตัวโปรแกรม Photoshop เนี่ย จะเห็นว่านะครับพอเลื่อนมา มันจะมี มันมันจะกระโดดนะฮะ เนี่ยอ่ามันจะหาจุดให้เราโดยอัตโนมัตินะฮะนี่หาจุดกึ่งกลางไว้ก่อนนะฮะ อ่า ต่อไปครับจุดกึ่งกลางทางด้านแนวตั้งนะแล้วก็เลื่อนมาเหมือนกัน เลื่อนมาครับ อ่าถ้าถ้ามันใกล้ๆจุดศูนย์กลางครับก็จะเหมือนกันจะเห็นว่า Photoshop มันจะคำนวณให้เราอัตโนมัตินะครับมันจะเส้นมันจะกระโดดไปตรงกลางพอดีนะนี่ครับ อันนี้คือจุดตรงกลางนะครับ ต่อไปแล้วก็นะ เมื่อเราได้นะครับจุดกึ่งกลางแล้วนะก็คือ ภาพหลักที่เราต้องการแสดงนะให้ให้เห็นหลักๆนะครับอยู่ตรงกลางนะครับหรือ ถ้าใครไม่มีภาพหลักจะเป็นลวดลายเฉยๆเราก็ไม่จำเป็นต้องหาจุดกึ่งกลางอะไรนะครับอันนี้เรา สอนเผื่อไว้นะเผื่อใครอยากได้โลโก้โลโก้มาใส่นะให้อยู่ตรงกลางได้ก็คือต้องทำแบบนี้นะ ต่อไปเราก็จะมาออกแบบกันเลยนะครับเราก็จะเป็น เราก็จะไปหานะครับรูปภาพนะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับมา มาประกอบสาธิตการทำนะเราก็จะเข้าเว็บเบราว์เซอร์ไปนะครับ สมมติผมหาเป็น อะไรดี เอ่อ background นะ เอ่อ background rainbow สมมตินะครับ เพิ่มนิดนึงครับกดที่ค้นรูป ไปที่เครื่องมือ เลือกขนาดสักเอาขนาดใหญ่ไว้ก่อนนะครับภาพใหญ่ๆเพื่อภาพที่เราได้มาเนี่ยจะไม่แตกนะฮะ แล้วก็ไปหาภาพที่เรา ชอบขึ้นมาสักภาพหนึ่งนะ เราก็จะทำการเซฟภาพลงเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เราจะเซฟไว้ที่เดสก์ท็อป เอากลับมาที่โปรแกรม Photoshop นะครับ แล้วก็มาเปิดภาพขึ้นมานะ พอได้ภาพขึ้นมานะครับเราก็นะ ทำการนะครับเอาภาพไปใส่ใน ใส่ในที่เราออกแบบไว้นะ เราก็จะลากตรงนี้ลงมานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เครื่องมือตัวนี้ ลากเข้ามาวาง ก็ปิดภาพเก่าไปนะครับแล้วก็มาขยาย มาขยายภาพนะครับ เราก็ไปหาภาพเลยครับเอาภาพอะไรดี มา ชอบภาพนี้ครับ แล้วก็ไปทำการเซฟมาครับ เซฟไปที่เดสก์ท็อปเหมือนเดิม เสร็จแล้วมาเปิดเหมือนเดิมครับเปิดขึ้นมา อยู่ไหนเอ่ยไฟล์ นะครับแล้วก็ ลากลงมาครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับใช้เครื่องมือตัวนี้ครับลากมาใส่ แล้วก็ปิดตัวเก่าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาปรับขนาด นะ ด้วย ไปที่ Edit นะครับแล้วก็เลือก Free Transform แล้วก็ลากครับใช้เมาส์นะครับ ไปที่จุดสี่เหลี่ยมนะตรงนี้แล้วลากนะ ปรับขนาดนะครับ <coughs> ลากนะครับถ้าถ้าเราลากเฉยๆเนี่ยมันจะไปในด้านที่เท่าๆกันนะครับถ้าเราอยากให้ไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับต้องกดปุ่มชิปในแป้นคีย์บอร์ดค้างไว้ก่อนนะครับแล้วก็ถึง แล้วถึงลากนะครับมันก็จะไปนะครับจะไปด้านใดด้านหนึ่งถ้าไม่กดปุ๊บนะครับมันจะไปอย่างนี้นะครับเนี่ยมันจะไปด้านเท่ากันนะครับถ้าเราจะปรับมาให้ด้านมันยาวลงมานะครับเราจะต้องกดปุ่มชิปบนแป้นคีย์บอร์ดช่วยนะครับ แล้วก็กดปุ่มชิปนะแล้วลากลงมา นะครับลองลอง ก็ปรับดูตามที่เราชอบนะว่าจะแค่ไหนนะเมื่อเสร็จแล้วกด enter หนึ่งครั้งครับ นะ เสร็จแล้ว นะครับ สมมติเราต้องการภาพนี้มาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับเราต้องต้องการ copy ภาพนะครับ โดยการมาคลิกที่ layer ของภาพครับนี่อันนี้คือ layer ของภาพนะครับ ลาก layer ภาพมาครับที่เครื่องหมายบวกด้านล่างนะก็จะเป็นการ copy นะครับภาพเดิมมาอีกหนึ่งภาพนะครับ เสร็จแล้วก็ เราก็ลากภาพลงมา เสร็จแล้วหมุนภาพครับไปที่ ไฟล์ edit ครับไม่ใช่ไฟล์ edit free transform เหมือนเดิมครับ หมุนครับ ปึ๊บ เสร็จแล้ว enter นะครับ ประมาณนี้นะครับเวลาทำ นะ เพื่อนๆคนไหนอยากจะแต่งภาพเป็นแบบไหนนะสไตล์ไหนนะครับแบบเราเองนะครับเราอยากได้สติกเกอร์นะไปแปะบน แผ่นเดิมที่เรากำลังใช้งานอยู่เนี่ยนะครับเราอยากได้ลายสวยๆขึ้นมาเนี่ยเราก็มา ทำการออกแบบแบบนี้นะครับ นะสมมุติว่าเราทำแค่นี้พอครับออกแบบเสร็จแล้วนะเราก็เซฟ ก็เซฟเฉยๆเลยนะ ตั้งชื่อไฟล์ นะ แล้วก็เซฟนะครับ นะเสร็จแล้วก็นำไฟล์นี้นะครับไปที่นะครับร้าน ที่เขารับทำสติ๊กทำพวกปริ้นสติ๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็คือเราก็นำภาพนี้ครับให้เขาแล้วจ้างเขาปริ้นให้นะครับ โดยนะครับเราจะต้องบอกนะครับเขาว่า เราต้องการปริ้นออกมาเนี่ยไซส์ขนาดไหนนะครับเราต้องระบุด้วยนะครับเดี๋ยวเขาปริ้นมาแล้วไม่ได้ ตามที่เรากำหนดไว้นะครับ นะที่เราก็ต้องบอกเขาว่าเราต้องการนะครับ ความกว้างเนี่ยนะครับ สามสิบเอ็ดเซนนะครับความยาวเนี่ยนะครับแปดสิบแปดเซนนะครับ เราต้องบอกเขาด้วยนะครับ ก็ ขอจบนะครับวิธีการ ออกแบบสติกเกอร์นะครับในโปรแกรม Photoshop นะครับเพื่อนำไปติด หรือนำไปเปลี่ยนนะครับไปแปะทับ กับแผ่นกับแผ่นสเก็ตกับลายแผ่นที่เรา ไม่ชอบแล้วนะเบื่อแล้วเราต้องการที่จะ ปรับเปลี่ยนใหม่นะเป็นลายที่เราออกแบบเองนะครับก็ ทุกคนก็ลองนำไปทำดูนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่เข้ามาชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ